สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิ ภวันตุเต
นะครับหลังจากที่ทางเจ้าภาพได้กรวดน้ำรับพรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันดับขั้นตอนต่อไปผมอนุญาตนำเรียนแขกผู้มีเกียรตินะครับ ต่อไปจะเข้าสู่พิธีทางเจ้าภาพมีใจเป็นบุญเป็นกุศลจะบริจาคผ่านหน้าศพ เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแม่ทองสุข จำปาอ่อนผู้วายชนนะครับ ดังนั้นถ้าเจ้าภาพพร้อมแล้วนะครับ ต่อหน้าศพเลยนะครับเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล มีหลายรายการด้วยกันนะครับวันนี้ ผมอนุญาตนำเรียนนะครับอาจจะบริจาคให้กับวัดบ้านขอนแก่นก็เป็นปัจจัยนะครับอันที่สองก็บริจาคให้กับศูนย์เด็กวัดบ้านขอนแก่นนะครับเป็นปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องนะครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญนะครับจิตอาสาหน้าเมนนะครับนำโดยท่านผู้ใหญ่เข็มพรตอซอนและก็คุณทัศนีดีดวงพันธ์คุณสมเบาศรีแรงและก็คุณ หวนดีดวงพันธ์และคุณสมภารประธานอสมและก็คุณเกษรโสภวรรณตลอดทั้งคุณบุญชูเทือกทานะครับจิตอาสาอสมนะครับดังนั้นวันนี้ทำหน้าที่ต้องขอกราบขอบคุณนะครับท่าน ที่จิตอาสานะครับเป็นตัวแทนของทางเจ้าภาพนะครับวันนี้ จะรู้สึกว่าเป็นระเบียบกว่าคราวที่แล้วนะครับเพราะว่าได้รับการฝึกซ้อมมาด้วยดีนะครับกำกับโดยท่านผู้ใหญ่เข็มพรตอสอนนะครับดังนั้น พิธีนี้ถือว่าจะเป็นพิธีตามหลังเพื่อนก็ยังดีนะครับยิ่งดีก้าวเดินทีละช้าๆแต่ขอให้หนักแน่นและมั่นคงนะครับมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชุมชนนะครับ ต่อไปขอเรียนเชิญเจ้าภาพเลยนะครับต่อหน้าศพนะครับช่างภาพก็เตรียมตัวด้วยนะครับ บุตรหลาน ที่เป็นตัวแทนไปยืนพร้อมๆกันเลยนะครับ วันนี้นอกจากทางเจ้าภาพได้บริจาคให้กับสาธารณประโยชน์แล้วนะครับทางเจ้าภาพก็ยังจะได้รับจากกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของตำบลนาอุดมด้วยนะครับออกไปคนเดียวหรือจะออกไปกับญาติด้วยนะครับ ขอญาติด้วยก็ได้นะครับก็ได้ ขอเรียนเชิญนะครับ น่าเห็นใจนะครับ เหลือจำนวนรูปของท่านนี่แหละครับ ต้องขอกราบขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับมีใจเป็นบุญเป็นกุศลอันดับที่หนึ่งเลยนะครับบริจาคให้กับทางวัดบ้านขอนแก่นนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณลุงประสงค์บุญทศนะครับเป็นตัวแทนไวยาวัจกรวัดนะครับรับจากทางเจ้าภาพอสมจิตอาสาเตรียมด้วยนะครับให้อยู่ในที่อันเหมาะสมเพื่อถ่ายภาพเอาไว้ด้วยนะครับช่างภาพก็เตรียมตัวนะครับ ถ่ายภาพไว้ด้วยเป็นวาระสุดท้ายที่บุตรหลานจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแม่ ผู้วายชนนะครับดูที่ความเหมาะสมนะครับ นะครับท่านอสม คุณทัศนีดีดวงพันธ์จะทำหน้าที่เป็น ช่าง ถ่ายภาพไว้นะครับ อันดับที่สองนะครับบริจาคให้กับศูนย์เด็กวัดบ้านขอนแก่นนะครับเป็นปัจจัยพร้อมพัดลมหนึ่งเครื่องนะครับตัวแทนก็คือคุณครูกัลยาณีจันดาวันนะครับเป็นคุณครูพี่เลี้ยงประจำศูนย์ วัดบ้านขอนแก่นนะครับจะเป็นตัวแทน รับจากทางเจ้าภาพเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณแม่ทองสุขจำปาอ่อนผู้ที่ท่านวายชนนะครับหากแม้ว่าดวงวิญญาณของท่านไปตกอยู่ณที่ใดก็ดีหากท่านล่วงรู้ด้วยญาณวิถีใดๆก็ดีว่าขณะนี้บุตรหลานได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ท่านขอให้ท่านจงไปสู่สัมปรายภพนะครับหากท่านประสบความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์หากท่านประสบความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับด้วยจิตเจตนาซึ่งลูกหลานได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ต่อไปอันดับที่3นะครับบริจาคเป็นพัดลมด้วยนะครับนอกจากปัจจัยก็พัดลมด้วยนะครับจิตอาสาช่วยด้วยนะครับ คุณครูรับพัดลมด้วยนะครับรับพัดลมด้วย ครับ รับพัดลมด้วยนะครับ ต่อไปเขาบริจาคให้กับทางโรงเรียนบ้านขอนแก่นนะครับขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนโรงเรียนบ้านขอนแก่นอยู่ไหมครับท่านประธานเลยนะครับ ท่านเดชทวีสังเกตนะครับเป็นประธานสถานศึกษาโรงเรียนบ้านขอนแก่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะครับ
เฮ้ยอาจารย์เดียวกันว่าคือกันเนี่ย
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านเดชทวีสังเกตนะครับซึ่งเป็น ประธานสถานศึกษาโรงเรียนบ้านขอนแก่นด้วยนะครับวันนี้ ต่อไปนะครับเจ้าภาพมีใจเป็นบุญเป็นกุศลจะบริจาค ผ่านหน้าศพนะครับจริงๆแล้วคุณครูคำฟองประภาวรินมาต้องงอตรวจสอบเอาครั้งเดียวพอนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ
ในภาพบรรยายครับผม
ครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับเพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับให้กับคุณ ยายผู้วายชนนะครับต้องขอขอบคุณคุณลุง พยุงจันไทยนะครับเป็นตัวแทนของวัดคำเสียงสานะครับเจ้าภาพอยู่ต่อนะครับต่อไปรับจาก ชมรมหรือว่ากลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ตำบลนาอุดมนะครับขอเชิญนะครับตัวแทนนะครับตัวแทนกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ มอบคืนให้กับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ครับคืนความสุขให้กับ เจ้าภาพให้กับชุมชนนะครับเป็น ผลผลิต ทางกลุ่มนะครับ มอบคืนให้กับชุมชนถือว่าเป็นเพื่อนร่วมสุขร่วมทุกข์ มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ก็ร่วมต้านถึงแม้ว่าจะไม่มากไปด้วยคุณค่าแต่ด้านน้ำใจนะครับเปี่ยมล้นนะครับเอามอบคืนครับก็ขอกลับสู่ที่นะครับเจ้าภาพครับก็กลับที่ ครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติซึ่งได้มาร่วมไว้อาลัยกับการจากไปในคราวครั้งนี้นะครับ วันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากแขกผู้มีเกียรติซึ่งท่านเดินทางมาร่วมไว้อาลัยในการจากไปของคุณแม่ทองสุข จำปาอ่อนวันนี้ท่านให้เกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลนะครับเราจะไม่มีผ้าเปิดนะครับพิธีการแบบเรียบง่าย จะเป็นทอดผ้าอยู่3ชุดนะครับแต่ละชุดก็จะประกอบไปด้วย10ท่านและก็วันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาอุดมครับท่านที่3นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อเราดีดวงพันธ์ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับท่านที่4ขอกราบเรียนเชิญนางวิงจำปาอ่อนซึ่งเป็นบุตรสาวของ คุณแม่ทองสุขจำปาอ่อนผู้วายชนนะครับท่านที่5ขอกราบเรียนเชิญนางวองจำปาอ่อนซึ่งเป็นบุตรสาวนะครับคนที่2ท่านที่6นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อฉลองดีดวงพันธ์นะครับซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่นะครับท่านที่7นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณสุบันดีดวงพันธ์นะครับซึ่งเป็นหลานนะครับ ท่านที่8ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อมีดีดวงพันธ์คุ้มวัดนะครับคุณพ่อมีดีดวงพันธ์สกิดด้วยนะครับต้องเป็นมีคุ้มวัดนะครับ ท่านที่9นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณลุงผ่านดีดวงพันธ์นะครับและสุดท้ายในชุดนี้ขอกราบเรียนเชิญคุณพ่อโป่งดีดวงพันธ์นะครับซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่เสาหลักของพี่น้องชาวบ้านขอนแก่นเลยนะครับ10ท่านด้วยกันนะครับทอดผ้าบางสุกุล สุดท้ายก็คือคุณลุงโป่ง ดีดวงพันธ์นะครับถือว่าเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนในการบริหารในการขับเคลื่อนชุมชนนะครับวันนี้10ท่านด้วยกันนะครับให้เกียรติทอดผ้าบางสุกุลนะครับชุดที่1จะประกอบไปด้วยญาติทางนั้นนะครับในชุดที่1นะครับ
เอาหลายคันเถอะ
ญาติทางนั้นนะครับ ก็สบายใจได้คุณลุงเราดีดวงพันธ์ซึ่งเป็นอปพลนะครับขององค์การบริหารส่วนตำบลนาอุดมจะทำหน้าที่เฝ้าด่านนะครับประจำไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์ท่านผู้นี้นะครับ หุ่นใหญ่ใจถึงพึ่งได้นะครับเหมาะสมสำหรับอปพลนะครับนักเลงมาก็ไม่กลัวนะครับดูหุ่นแล้ว10ท่านนะครับในชุดที่1นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นชุดญาติทั้งนั้นนะครับ หลังจากวางเสร็จก็เชิญเข้าประจำที่เดิมนะครับเราจะมีชุดสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ยืนรอพระคุณเจ้า ตามธรรมเนียมปฏิบัตินี่แหละครับ และแต่ละทีมนะครับผมเห็นธรรมเนียมปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นทางบึงพระจันทร์หรือว่าทางนาอุดมท่านก็จะ คำนับทีเดียวนะครับแล้วก็ กลับเข้าที่เลยไม่เป็นไรครับต่อไปเป็นชุดที่2นะครับ ชุดที่2ก็จะประกอบไปด้วย10ท่านนะครับชุดที่2นะครับ